พระคาถาเจริญลาภสิบทัศ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท มันภาวนาเจริญสติ อาราธนาบารมีหลวงพ่อกวย ได้เมตตาเหล่าลูกศิษย์ลูกหา ให้ทำมาหากินได้คล่องตัวมากขึ้น จดจำและมันภาวนาเจริญสติทุกวัน สวดหนึ่งจบ สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หรือตามกำลังวัน ผ่อนหนักเป็นเบา กลับร้ายกลายเป็นดี หากท่านมีศรัทธามีสัจจะแก้วกล้า ภาวนาหนึ่งร้อยแปดจบได้ วิเศษนักแล โชคลาภวาสนาบารมีจะเกิดขึ้น การค้าการขายจะเจริญรุ่งเรือง ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมัตถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม สิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งองค์พระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกล อีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้าณบัดนี้เทิน ทัสทิสา ภาวนาภวันตุเม ทัสทิสา ปัญญาภวันตุเม ทัสทิสา ปารมีภวันตุเม ทัสทิสา ลาภภวันตุเม ทัสทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทัสทิสา ทนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสา ทะนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสา ทะนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสา ทะนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสา ทะนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสาทะนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทะสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสาทะนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทะสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสาทะนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทสะทิสา ทนะภวันตุเม ทสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทสะทิสา มหาชะนังภวันตุเม ทสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ทสะทิสา ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม